ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ ตรงกับวันที่3ของเดือนพฤศจิกายน ซึ่งตรงกับขึ้น13ค่ำเดือน12ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราจะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่อง ทำอะไรก็มีโชคมีลาภแต่ถ้าหากว่า เราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นทุกคน ก่อนจะออกจากบ้านหรือว่าออกจากเคหสถานก็ควรจะตรวจดูว่า วันแต่ละครั้งนั้นเป็นอย่างไรโชคลาภจะมีวันไหน ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องตรวจดูกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้หรือว่าประจำวันที่3ของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนสีที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีเอกลักษณ์ในตัวของท่านจะทำให้ท่านมีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านเดินหรือยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าดีงานจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านอยากได้อะไรทำอะไรในวันนี้ก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการงานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาเสริมงานเก่าๆก็จะเดินดีในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับเข้ามาเสริมเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียน มีเข้ามีออกอยู่ ในวันนี้ก็ขอให้ท่านนั้น จงตั้งใจทำอะไรก็ท่านให้ท่านรีบทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายคนรักคนใคร่วันนี้ก็เอาใจดีพูดจาดีทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันปรึกษาหารือได้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำ วันที่3ของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นท่านตื่นนอนตอนเช้า วันนี้ให้ท่านล้างหน้าแปรงฟันหันไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภเกิดขึ้นได้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จ ในเรื่องของสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ถ้ามีติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ก็ให้คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ หันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาตัวท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงาน วันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็ได้คุ้มค่าท่านยิ่งเหนื่อย ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองการเงินนั้นจะหาง่ายเรียกว่าทำอะไรก็มีเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไร ในวันนี้ก็มีคนคอยช่วยเหลือให้ท่านได้ดิบได้ดีการเงินนั้นจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดทั้งวันเรียกว่าไม่ขาดสน ในเรื่องของคนรักคนใคร่พูดจาดีถ้าหากว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งเจอกันใหม่ๆจะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันที่3ของเดือนพฤศจิกายนว่าเป็นอย่างไร ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันอังคาร สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีคนนำพาให้ท่านไปทำงานหรือไป ได้งานใหม่ๆอีกในช่วงของวันนี้จะมีคนนำโชคนำลาภให้กับตัวท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางคนว่างงานตกงานไม่มีงานทำก็จะได้งานในวันนี้จะมีคนนำพาให้ท่านได้งานที่ดี ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับเข้ามาเสริม เรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ก็ระวังสักหน่อยในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อย อาจจะใจน้อยแสนงอนอันนี้ท่านระมัดระวังไว้อย่าใจร้อนตามถ้าหากว่าใจร้อนตามก็จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนี่ก็คือคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมา <coughs> เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียวหรือสีน้ำเงินสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการค้าขายการลงทุนดีท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีกำไรมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการทำงานดี ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่าย ในช่วงของวันนี้เรียกว่าการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนท่านก็มีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการคนรักคนใคร่ วันนี้ระวังสักหน่อยในช่วงของตอนกลางวันอาจจะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อย จะทำใจน้อย และจะทำให้เรานั้นต้อง อารมณ์ร้อนตามไปด้วยเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆถ้าหากว่าเราอารมณ์ร้อน ก็จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ <coughs> ต่อมา เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลสีเหลือง จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จการเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงาน <coughs> การงานที่ท่านทำวันนี้ท่านต้องระมัดระวังสักหน่อยถ้าหากว่าท่านทำงาน รวมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรืออาจจะมีการชิงดีชิงเด่น ชิงไหวชิงพริบกันบางทีก็มีปากมีเถียงให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของการทำงาน ในวันนี้แต่ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรือว่ามาพูดจาชักชวนให้ท่านเสียเงินเสียทองให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงินการทองแต่ในเรื่องของความรักจะดีจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยค้ำจุนท่านความรักของท่านจะมีความสุขอย่างยิ่ง นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ ในช่วงนี้ก็ให้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนดีนั่นก็คือสีครีมสีครีมสีฟันบุหรี่สองสีนี้จะเป็นสีที่ดี สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันที่3ของเดือนพฤศจิกายนคือวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นั้นให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในเรื่องของการงาน <coughs> งานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านทำงานเก่าอยู่ก็จะมีความสุข แถมยังได้งานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกในเรื่องของการงานดี วันนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองการเงินการทองท่านก็ไม่เดือดร้อนมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่ก็ต้องระวังสักหน่อยในเรื่องของอารมณ์คำพูดคำจา วันนี้พูดอะไรต้องตรึกกรองให้ดีอย่าใจร้อนถ้าใจร้อนและจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันที่3ของเดือนพฤศจิกายนว่าเป็นอย่างไรท่านตื่นนอนตอนเช้า คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ถ้าหากว่าจะล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภอีกด้วยในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียว สีเขียวสีน้ำเงินสองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นสีที่เป็นมงคลอีกด้วยในเรื่องของการเสี่ยงดวงคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในเรื่องของการงานดีวันนี้จะทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรท่านก็สามารถทำได้ในช่วงของวันนี้การเงินการทองมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดจาดีทำอะไรก็ให้ความช่วยเหลือ ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ <coughs> ให้ความสำเร็จอยู่เรื่อยๆการงานก็ช่วยกันประคับประคองงานหนักงานเบาอะไร ก็ช่วยเหลือกันในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านจนครบ7วันในวันนี้ฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดี